การตรวจเช็คถังดับเพลิงชนิดน้ำยาเหลวระเหย
ขั้นตอนง่ายๆคือ หนึ่ง ตรวจเช็คบริเวณเกจความดันต้องอยู่ในแถบสีเขียวเท่านั้น หากมาด้านซ้าย คือการไม่พร้อมใช้งาน สอง สายฉีดไม่แตกหัก ไม่มีสิ่งแปลกปลอมอุดตันบริเวณปลายสาย สาม สลักต้องอยู่บริเวณคันโยก ไม่หลุดหาย สี่ ดูแลความสะอาด ห้า คว่ำถังพลิกไปมาเพื่อดูการเคลื่อนตัวของสารเคมีภายในถัง หก บันทึกผลด้วยลายมือที่อ่านง่าย และระบุว่าใครเป็นคนตรวจสอบคนที่หนึ่งและคนที่สอง